สิ่งที่เราสงสัยอยู่ในใจแน่นอนนะครับทำไมประโยชน์มันเยอะจังนะครับทำไมประโยชน์มันเยอะจังผมเกริ่นเข้าไปแล้วเมื่อกี้นี้มันเรื่องเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันนะครับ มาดูรายละเอียดจริงๆนะครับ สาเหตุก็เกิดขึ้นจากการปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลจนเกิดเป็นภาวะภูมิบำบัดขึ้น ผมอยากจะบอกว่าอย่างนี้ครับ เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลเจอเกิดเป็นภาวะภูมิบำบัดนะครับเราอยากจะบอกว่า เรามีแคปซูลที่บอกว่าสามารถทำอย่างนี้ เป็นกลุ่มแรกของโลกนะครับเป็นกลุ่มแรกของโลกปัจจุบันนี้เราพูดมาสองปีเมื่อกี้นี้มีผู้เอามาเอาบทความมาให้ดูก็พูดถึงเรื่องความสำคัญของภูมิบำบัดนะฮะ ก็ดีใจว่าเราเป็นคนจุดกระแสนะครับแล้วผมก็อยากบอกว่า นับจากนี้ต่อไป ไอ้เรื่องการรักษาร่างกายโดยการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลจนเกิดเป็น ภาวะภูมิบำบัดที่เกิดขึ้นในร่างกายจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ การที่เราสามารถมีภาวะภูมิบำบัดในร่างกายก็เกิดขึ้นตามทฤษฎีนะครับก็คือต้องเพิ่มสารที่เรียกว่า interleukin ทู interleukin ทูคืออะไร inter หมายถึงเป็นแปลว่าระหว่าง leukin คือมาจากเม็ดเลือดขาว คือสารที่เม็ดเลือดขาวสร้างขึ้นมาแล้วก็สื่อระหว่างเม็ดเลือดขาวด้วยกันให้ทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เป็นสารตัวที่สอง interleukin ทูเนี่ยหน้าที่ของมันคืออะไร สื่อกันแล้วก็ทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะสร้างภูมิคุ้มกันในระดับที่เพิ่มขึ้นอย่างเหมาะสมนะครับในระดับพอเหมาะ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยน interleukin อีกตัวหนึ่ง interleukin อีกตัวหนึ่งคือลด interleukin หนึ่ง นะ interleukin หนึ่งก็คือสารที่เม็ดเลือดขาวสร้างแล้วก็สื่อระหว่างเม็ดเลือดขาว นะทำให้เกิดการเริ่มกระบวนการต่อต้านนะเพราะฉะนั้นถ้าหากมันมากเกินไป มีมากเกินไปก็จะเกิดการแพ้ภูมิตัวเองเกิดการแพ้ภูมิตัวเองแล้วในที่สุดก็เกิดการอักเสบในร่างกายได้ครับ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเพิ่ม interleukin ทูเพื่อให้เม็ดเลือดขาวมีความสามารถมากขึ้นที่จะขมับเขมือบสิ่งแปลกปลอมที่เข้ามาสู่ภายนอกไม่ว่าเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสหรือแม้กระทั่งเซลล์มะเร็งขณะเดียวกันต้องลด interleukin หนึ่งที่ทำให้เกิดการเกิดการแพ้ภูมิตัวเองหรือเกิดการอักเสบในร่างกายจำให้ดีๆนะครับ interleukin หนึ่งต้องเพิ่มหรือลดนะต้อง ต้อง ต้องต้องเพิ่มหรือลดครับ ต้องลดนะฮะ interleukin ทูต้องเพิ่มนะเพราะฉะนั้นภาวะภูมิคุ้มกันถึงจะดีขึ้นนะครับที่เราเป็นเราเราเป็นโรคทั้งหลายแหล่เนื่องจากว่าภาวะภูมิคุ้มกันของเรามันไม่สมดุลนะเพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันดีโดยการทำสองอย่างครับ เมื่อเราสงสัย เมื่อเราสงสัยเราก็เข้าห้องแลบนะครับแล้วก็ให้คนกินวันละสามแคปซูล แล้วก็เอาเจาะเลือด เจาะเลือดเข้ามาตรวจนะฮะแล้วก็ดูเม็ดเลือดขาวครับ สิ่งที่เราพบนะครับ interleukin one ที่บอกทำให้เกิดโรคแพ้ภูมิตัวเอง วันที่ศูนย์วันที่สามวันที่หกวันที่แปดวันที่สิบ มันลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนี่คือค่าเฉลี่ยก็จะมีกระโดดขึ้นกระโดดลงนิดหนึ่งแต่แนวโน้มเมื่อลดลงมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ลดลงมาช้าๆแล้วก็ไม่ลดนะครับ ถ้าลดไปเรื่อยๆอันตราย ธรรมชาติเก่งมากเม็ดเลือดขาวถึงจุดหนึ่งบอกว่าฉันไม่ลด interleukin one อีกแล้วมันลดไปกว่านี้อันตรายนะครับ ถ้าลดไปกว่านี้ สภาวะที่จะต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอมภายนอกนะก็จะไม่สร้างขึ้นมาได้ซึ่งเรากำลังสงสัยว่าเป็นภาวะที่เกิดขึ้นกับฟาเลสที่มาเลเซียนะครับโอเค interleukin one ลดลงมาแล้วถึงจุดหนึ่งก็คือไม่ลดลงไปแล้ว ขณะเดียวกัน interleukin two ต้องเพิ่มหรือลดนะ นะ มันก็เพิ่มสะใจดีนะเพิ่มอย่างรวดเร็วมากเพิ่มเพิ่มเพิ่มแล้วก็ เริ่มไม่เพิ่มเริ่มอยู่ตัวถ้าเพิ่มไปเรื่อยๆอย่างรวดเร็ว มีอาการข้างเคียงเกิดขึ้นอันตรายเหมือนกันอาจจะร่างกายจะไม่สุขเลยเป็นผลข้างเคียงที่เกิดขึ้น มันอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่คือความเก่งฉกาจของเม็ดเลือดขาวนี่คือความเก่งของธรรมชาติถึงจุดหนึ่งบอกไม่เอาแล้ว ขอหยุดแค่นี้ ไม่มีความจำเป็นแล้วทำไมถึงไม่จำเป็นเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเรา สองหมื่นล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ด ในร่างกายของเราแล้วแต่ว่า ร่างกายของเราจะแข็งแรงขนาดไหนนะครับผู้หญิงก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนนี้นะครับ ธรรมชาติสร้างให้มาเพื่อจะดูแลร่างกายของเรา เรารู้ว่าในร่างกายเรามีเลือดแดงให้ออกซิเจนให้อาหารกับเซลล์แต่เม็ดเลือดขาวล่ะก็คือตัวที่ดูแลสุขภาพของเรานะสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเรานะเพราะฉะนั้น เม็ดเลือดขาวมี สองหมื่นล้านเม็ดถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดกองทัพที่ใหญ่มหึมาในร่างกายของเรา เมื่อ เรารู้ว่าเรามีกองทัพที่ดูแลตัวเราเองฉะไหนเลยไม่ทำให้เม็ดเลือดขาวมีความแข็งแรงและมีความสมดุลจริงไหม จริงไหม ไปหาที่ไหนอ่ะกองทัพ สองหมื่น ล้าน ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะมันอยู่ในตัวเรานี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อร่างกายมีเม็ดเลือดขาวมี interleukin ทูมากขึ้นมากขึ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายดีขึ้นดีขึ้นความสามารถของเม็ดเลือดขาวที่เขมือบสิ่งแปลกปลอมเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสเซลล์มะเร็งมันก็มีมากขึ้นนะครับแล้วจากการที่มันกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วอย่างนี้จึงอย่าได้แปลกใจเลยที่ว่าคนกำลังจะไปอยู่มีไปแหล่เนี่ยอาการดีขึ้นมันอย่างรวดเร็ว ดีขึ้นอย่างรวดเร็วที่ว่าแบบที่ว่าเหมือนกับ ยาวิเศษเหมือนกับมหัศจรรย์นะเราอธิบายได้แล้วนะครับก็เพราะว่า เราไปทำให้เม็ดเลือดขาว สองหมื่นล้านเม็ดห้าหมื่นห้าพันล้านในตัวคนเนี่ยทำหน้าที่เต็มที่แค่นั้นเอง เรากำลังทำงานกับธรรมชาติเราไม่ได้เก่ง operation ไม่ใช่วิเศษวิโสเพียงแต่ว่าเราจับจุดอยู่นะว่าเราควรจะใช้สมดุลในร่างกายของเราดูแลตัวเราเองครับ